ต้อนรับสู่ช่วงลำไยขาเมา อันนี้ง่ายๆอ้ายถามไวตอบไวแต่ว่าต้องตอบความจริง
ครับ
เริ่มเลยข้อแรกก่อนจะเข้ามา casting บทจ่าลอดในไทยบ้านทำอะไรมาก่อน
เรียนหนังสือครับเรียนหนังสืออยู่สารคาม
ค่ะ
เรียนถาปัตย์อยู่สารคามครับมมส.มีหมู่รู้จักกับผู้กำกับเพิ่นก็ชวนไป
ค่ะ อ๋อไปแค่ละได้เลยบ่
ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นหนังอันนี้คิดว่าเป็นหนังทรงครู
อ๋อไม่ได้คิดว่าเป็นหนังใหญ่
<laughs> แม่น บ่
ตอนเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกฉากแรกรู้สึกตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นแหล้วเนาะคนบ่เคยเกี่ยวกับการแสดงหรือว่าอิหยังมาก่อนเลยมันบ่มีพื้นฐานน่ะเอาง่ายๆเตรียมตัวจั่งใดเมาครับ
เราเตรียมตัวจังใดเอา
<laughs>
เมาพอดีสิสนิทกับผู้กำกับแล้วกับเพื่อนร่วมงาน
แม่นครับ
อ๋อ
มันเป็น เครื่องดื่มเพื่อคนกล้าหาญ
<laughs> อ๋อก็คือเหมือนดื่มนิดๆให้มี feel สิได้กล้าเว้ากันเลยอ๋ออันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ
<laughs> แม่น แม่นแม่นครับแม่น แม่น มันปิดกั้นความรู้สึกเด้แม่นแม่นแม่น
<laughs> เป็นอีกหนึ่งเทคนิคค่ะรู้ไหมว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หนุ่มๆทั้งประเทศอิจฉาเพราะว่าได้เล่นคู่กับสาวๆที่น่ารักเยอะแยะมากมายเลย
บ่ปานนั้นดอก
บ่
บ่ปานนั้นดอกไม่มาบอก
เขินว่าตอนเข่าบดก็แบบว่าสาวๆโอ้โหแล้วน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะ
ตื่นเต้นแหล้วเนาะ <laughs> นะครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นเฮาบ่สมเขาดอก
เฮ้ ย มีคนอยากเป็นจ่าลอดเยอะเลยนะ โอ้ยฉันมักทาแอกเด้ <laughs> ข้อต่อไปนอกจากแก่งเซียนลังแล้วเนี่ยก็ยังมีแก่งแสนโซภาที่เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของจ่าลอดดูมาร่วมตัวกันในจังใดไอ้
ครับผม เป็นน้องที่รู้จักกัน
ค่ะ
ครับผมแล้วบัดนี้เริ่มมาเฮ็ดกันนี่ก็ย้อนว่าผมมีช่องของผมอยู่แล้วเฮ็ดไปโดนแล้วล่ะแต่ว่าโดนๆเที่ยลงเป็นปีลงเที่ยนึงก็มีน้องซุปแก๊งนี้มานะครับผมก็คือเฮาสิเอาไปใส่เขาบักลัง
ค่ะ อืม
ก็บ่ได้เพราะมันสิหลายคนมันเกรงใจเขานะครับผมก็เลยอย่างน้อยๆก็เอามาเฮ็ดเจ้าของเป็นหลักดีกว่านะครับแสนโสภานี่ก็มาจากนามสกุลผมคือนามสกุลแสนยบุตร
อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็คำว่าโสภานี่ก็คือความสวยงามแล้วเป็นที่เฮาเว้ากันในรายการเซียนหลังตลอด
อ๋อเป็นคำบอกติดปากของเฮา
ครับผม โสภาก็เลยเป็นแสนโสภาครับ
อ๋อข้อต่อไปค่ะวิตอนนี้เป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับบทบาทเป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้วตอนนี้
อุ้ย มันก็เป็นสิ่งที่ใหม่ที่สุดในชีวิต
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบณตรงนี้
พ่อหูว่าได้เป็นพ่อคนแล้วเนี่ยก็มีการไปขอพรจากคุณแม่นำ
แม่นแม่นครับแม่นแม่นเป็น ก็ต้องไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนำ <laughs> โอ้แล้วก็ตื่นเต้นกันที่เราเว้าว่าถามว่าแม่อันหวังอีหยังจากบักหลามากที่สุดตอนนี้สุดท้ายเขาก็บ่มีหยังหลายแล้วว่าแม่ก็เฒ่าแล้ว
คุณแม่ว่าไงแน่ อืม
บ้านเขาก็มีส่ำนี้ แม่ก็อยากได้หลานก็เลยปั๊บเอาใบอุลตราซาวด์นั่นหงายให้เราเบิ่งพอดีเลยจากนั้นน่ะ
อืม แบบเซอร์ไพรส์เลยแม่ก็แบบ
แม่นแม่นครับ <laughs> แม่น
โอ้คงสิแบบว่าแม่คงจะดีใจ
แม่นครับ
เราเตรียมตัวจังใดแน่กับการที่สิเป็นคุณพ่อล่ะ
โอ้ผมกับไปบ่ถือคือกันจับต้นชนปลายบ่ถือเพราะว่า <laughs> เอามันดีที่สุดละไป
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าเวลาผู้หญิงท้องเนี่ยอาการแพ้ท้องมันสิเหม็นนั่นเหม็นนี่เด้
ทุ อีนี่ บ่ได้นอนน้ำกันมันโดนปานใดแล้ววะ
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องเทสตัวให้สะอาดนะห้ามให้เราเหม็นนะ เจ้าต้องใส่สบู่สมุนไพรกันดอกบัวขู่นะ
จังซั่นข่อยควรแล้วกันเด้อ
<laughs> ก่อนเดียวบ่ไปสั่งเอาซะสั่งไงอยู่ ข้อต่อไป EP ที่แล้วเนี่ย คุณบิวบองบอกว่าเซียนหลังเป็นคนที่แสบที่สุดในแก๊งจริงไหม
สุดๆอย่าให้ผมขายหมู่เถอะหมู่ผมอ่ะ
เฮ้ยมือแปลกๆเฮ้ย
เออที่ หมู่ผมหักครอบครัว
เออ
ให้ผมขายหมู่อ่ะบ่ได้
เอ้ยเฮ้ย
บ่มีทาง
บ่มีทาง
แม่น
แต่มือเราอะไปแล้วนะ
บ่แม่นความจริง
เซียนหลังเป็นคนหลักเมีย
รัก ที่สุด
เอ้ย
ให้ผมขายหมู่บ่ได้ดอกเจ้ายา
เป็นคนรักครอบครัวข้อต่อไปมีคลิปที่พี่เนี่ยร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตแล้วแฟนๆชอบสไตล์การร้องเพลงมาก อยากให้เจ้าโชว์การร้องเพลงแน่
เจอเธอครั้งแรกอายแอบมองใต้กระโปรง
<laughs>
เฮ็ดให้อายหลงหักเจ้าแต่วันนั้น
อุ้ยเป็นคนที่มีสไตล์การร้องเพลงที่ไม่เหมือนใครเป็นข่อยฟังเพลงมาหลายแล้วบ่มีเพลงไหนที่ถือหูซ้ำเพลงเจ้าเลย
แสดงว่านี่ต้องตรวจหูเบิ่งแน่
<laughs>